โอเคครับ ก็โอ้โห แม่ง เดี๋ยวดูก่อนดิ ครับเราได้นี่มาครับ ผมอยากรู้ว่ามันเอาไปใส่อะไรนะฮะตอนนี้ฮะ โอ้โห แม่งได้มาไม่รู้ว่าไปทำอะไรครับเนี่ย จะ drop ทิ้งก็ไม่ได้ครับเนี่ย โอ้โห เสียดายของนะฮะ โอเคครับ ก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่กับเกมCry of Fear นะครับ กับผม ESK นะครับ Earth Shaker นะฮะ เดี๋ยวแม่ง เมื่อกี้แม่งก็ save มาแล้วนี่หว่า อ้าว <laughs> เข้าไปเฉยเลย ห้องไหนวะเนี่ยเฮ้ยนี่เดี๋ยวมันกูจะกลับมานะเนี่ย เดี๋ยวแม่งงงห้องฮะ ที่นี่ก็เข้าได้ เอาแล้วมึง ชิบหายละ เดี๋ยวดูก่อนสังเกตครับ ตอนนี้ว่าเราอยู่ไหนครับ ตอนนี้ผมก็งงนะฮะ เดี๋ยวขอดูห้องนี้หรอ เดี๋ยวคุ้นๆนะ อ๋อ โอเค ตรงนี้ที่มานี่หว่า เข้าใจแล้วครับ เข้าไปถูกแล้ว โอเค จะได้ไม่งงไงนะฮะ ในห้องนี้เปิดได้ ห้องนี้ไม่ได้ โอเค ห้องนี้ครับ ชัวร์ฮะ โอเค 100% นะฮะ โอเคครับ ตรงนี้ก็ตันนะฮะ ไม่ได้ โอเค เปิดไม่ได้ เฮ้ย มีอะไรให้กูเก็บไหม ไม่มีฮะ โอเค โอ้โห แม่งทาง เอาแล้วมึง ทางแบบนี้ เฮ้ย มีอะไรให้เก็บเปล่า เฮ้ย อะไรวะ แม่งก็เหมือนก้อนหิน โอเค ไม่ได้ ไปต่อครับ ไอ้เหี้ย เอาแล้วมึง มันน่ะเห็นมีคน มีเพื่อนผมบอกว่าไอ้เนี่ยเอาไปติด ตรงรถไฟอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงไหนนะฮะ เมาไม่ได้ เข้าไม่ได้ ตอนนี้ล็อก นี่ก็ตัน ตัน แต่มีเข็มฉีดยา โอเค ขอบคุณมาก โอเคครับ เดี๋ยว ตรงนี้มันที่เดิมนี่ แม่งมาผิดที่อีกแล้วกู เย้ย แม่ง จำทางไม่ได้ครับเนี่ย แม่งมันต้องเล่นต่อเนื่องอะ นี่ผมไม่ได้เล่นต่อเนื่องไง มันไม่งั้นก็จำได้แล้วแหม คนเรามันต้องมีลืมกันบ้างแหละจริงไหมครับ นะ แหม เดี๋ยว กลับ นี่ล็อก โอเค กลับทางไหนวะ งงวะเนี่ย โอ้โห มาทางนี้ กลับทางนี้ไม่ได้ โห ทางนี้เหรอวะ ใช่เหรอวะ มันใช่เหรอวะเนี่ย หิมะตกแล้วไอ้เหี้ย หิมะตกแล้วครับ เมื่อกี้ออกมาหิมะยังไม่ตกเลย เอาละครับหิมะตกแล้วทีนี้มึง เสียงนะเสียง อย่าเพิ่งนะมึง กดตัว B ครับ Bring to อะไรไม่รู้นะอุ้ยจุด save กู save เลย ครับก็ต้องขอขอบคุณนะทุกคนที่รับชมนะทุย จะบ้าเหรอเพิ่งเล่นไอ้บ้าจะจบได้ไงเรา เข้าครับมัวตอนนี้มัวแล้ว นะฮะ ทุกอย่าง ความเดาล้วนๆครับ ใช้ verb to เดาล้วนๆตอนนี้ นะฮะ กลับหมดอะตอนเนี้ยไปไหนไม่รู้ครับกลับอย่างเดียว เฮ้ยกลับอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีข้าวด้วย <laughs> มันต้องมีข้าวมันถึงจะอร่อยนะฮะมันต้องกินกับแหมกูก็เล่นมาได้เนาะ ก็ล็อกอีกเฮียล็อกทุกห้องเลย ล็อกทุกห้องฮะ ตรงนี้เปิดได้โอเค ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้อีกแล้ว ถ้ากูไปทางไหนวะเนี่ย ตัน มีอะไรกูเก็บไหมไม่มี ล็อก โอเค ไปครับ กลับยาวเลยครับเนี่ย แม่งรถตู้แม่ง ตกตรงนี้อีก เอาแล้วครับตอนนี้ ได้เวลา เดาทางกันอีกแล้วครับตอนนี้ ที่ไหนวะเนี่ยเซ ยูฟิลซะซะเซซอนอเวนิวส์ นะฮะ มันทางไหนครับ โอ้แม่งทางขึ้นทางบน เดี๋ยวดูทางนี้ครับ โดดข้ามได้ไหมโดดได้ด้วย อ้าวเปิดประตูได้อีกต่างหาก ไอ้เหี้ยกูมาทางไหนแล้ววะเนี่ย <laughs> แม่ง ที่ไหนวะเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ไหนฮะ เดี๋ยวขอกลับไปก่อนได้ไหม เดี๋ยวเพิ่งมาได้ไหมทางนี้เหมือนแต่ต้องไปสำรวจก่อนครับตอนนี้ โอเค สำรวจครับสำรวจขอสำรวจก่อน นะ เดี๋ยวขอสำรวจห้องนี้ก่อนครับ เหมือนเรามาแล้วด้วยนะฮะ ดูก่อนเพื่อความแน่ใจไง นะฮะ โอเคครับ ตามนั้นครับ ตามนั้น ตรงนี้มาแล้วนะฮะ จะดูว่า ล็อกตรงนี้ต้องเอากุญแจมาเปิดอีกแล้วนะฮะ กลับห้องนี้ไปก่อน เปิดดูก่อนครับตอนนี้ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ถ้ามีตัวอะไรแปลกๆโผล่มาก็อาจจะถูกนะครับ save ครับตอนนี้ เอาง่ายๆครับเจอตรงไหนเจอที่ save ตรงไหน save ตรงนั้นนะฮะ เพื่อความปลอดภัยนะครับผม โอเค ตรงนี้ มันให้ฟิวไปใส่ตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเราอยู่ไหน นี่เราอยู่ที่ไหนแล้วครับตอนนี้ โอ้เราต้องไปที่ Eston Avenue นะฮะเราต้องกลับทางนี้เดี๋ยว Land Park ต้องกลับมาจุดนี้นะ จุดนี้เราเดินไปเดี๋ยวจุดนี้นะถ้าเราอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็ต้องเดินออกมา ใช่ปะวะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวดูใหม่ดูใหม่ แม่งมึน Ronald Street Ronald Street เดินมาทางนี้ Parkland ใช่ไหม Parkland Parkland เดินมา Ronald Street Ronald Street ตรงไหนวะ ที่นี่คือช่วยบอกกูได้ไหมว่าที่นี่ที่ไหน เงียบอีก หาทางไหนวะเนี่ย หิมะก็ตก ตรงนี่โบกี้รถไฟเอ้ยเอ้ย เอ้ย something มีบางอย่างด็อกบล็อกครับ ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ ยังมีอะไรแปลกๆโผล่มานะมึง นี่มาตอนนี้กูก็ไม่ไหวแล้วครับ จริงนะฮะ โอเคมีอะไรให้ไหมมีอะไรไหมมีอะไรไหม ไม่มีอะไรครับตอนนี้ก็ว่างเปล่านะฮะไม่มีอะไร ครับ เขาได้ ก็ผมว่ามันก็ไม่น่าจะใช่นะครับตรงนี้ มันไม่น่าจะใช่ ไอ้นั่นแล้วนะครับอเวนิวอะไรที่ว่านั้น ตอนนี้เราไม่น่าจะมาที่นี่ครับไม่ใช่ครับ ออกครับออก มันอยู่จุดไหนวะเนี่ยนะครับผมต้องใช้เวลา อาจจะเสียเวลาจริงๆนะ part นี้ แม่งจำทางไม่ได้ กลับน่าจะกลับยาวเลยมั้ง ถ้าเกิดเป็นที่ตรงนั้นนะผมว่าน่าจะกลับยาว ครับเดี๋ยวกลับยาวเลยดีกว่า นะฮะกลับไปตรงจุดนู้นเลย โอเคครับ กลับครับกลับ ดีนะครับที่ไม่มีตัวอะไรมาจุกจิกกวนใจนะฮะ อย่ามีเลยครับไม่ชอบนะฮะ ให้กูเดินสบายๆดีกว่านะ เด้เจอแบบนี้ก็ไม่ไหวนะโอเคครับ ไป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  เดี๋ยวดูครับดูครับ เห็นไหมไม่ใช่แล้วอ่ะแม่งแล้วกูก็ฝืนมาไอ้เหี้ย แค่ทางก็ไม่ใช่แล้วอะนะครับ เราต้องจำทางให้ได้นะฮะว่ามันไปทางไหน นะครับ โอเคโอเคโอเค เราอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย เดลพาร์ค กรีนพาร์คเหมือนกรีนพาร์คเลยวะ ออกมาครับ กลับ ตรงนี้รู้สึกว่ามีทางไปนะ ได้ไหมได้ไหม บล็อกอีกทางบล็อก ขึ้นทางนี้ได้ไหม โหแม่งบล็อกกูเลยแบบบล็อกแบบไม่ให้ไปเลยครับ นี่แต่กูติดบั๊กนี่ชิบหายเลยนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปไม่ได้ เสียงเหมือนเครื่องบินบินอะแม่ง ไม่เกี่ยวละ ไม่น่าจะเกี่ยวแล้วล่ะนะฮะแคบกลับครับ นั่นทางไหนวะ แล้วให้กูมาเนี่ยแบบกงกงแบบกงกงมาเงี้ยไม่ไหวแล้วเนี่ย มันกลับยังไงวะ เดี๋ยวกูลงมายังไงวะเนี่ย มึนนะเนี่ยโอ้โห อ๋อเดี๋ยว คุณครับคุณ โชเซนเหมือนเรียนมานี่ไงโอ้โห เจเด้ กลับครับกลับกลับ เดี๋ยวเราต้องโชว์เซียนเหมือนเรียนมานะฮะ เฮ้ย ประตูไหนวะ เอาแล้วมึง เดี๋ยวคือว่าปั๊บครับ เข้ามาประตูนี้อันนี้ทางนี้กูสาวกูมาแล้วนะฮะ นี่ไปกูก็ตัน ไปทางนี้ได้ไหม โอเคครับ กูเข้าละ ไอ้ <laughs> เหี้ยแล้วกูจะออกมาทำไมวะ โอ้โหแม่งมันต้องเพื่อความแน่ใจไงครับมันต้องกลับนะเดี๋ยว กระโดดครับมันต้องลงตามระเบียบนะฮะ โอเคกระโดด แม่งกระโดดไม่ผ่านด้วย โอเคไม่เป็นไรนะครับกลับครับกลับ โว้ว เพลงมืดเอ้ยเพลงมืดวะเพลงเงียบนะฮะตอนนี้ต้องมีตัวอะไรโผล่มาครับ อย่านะมึงอย่าแม่งไฟมึงดูไฟดิ อย่านะมึงอย่านะมึง อย่านะมึง พอกูยิงนะมึง โถ่เอ้ย ไม่ได้แดกกูหรอก โอเคครับไม่มีอะไรครับปลอดภัยครับ ปลอดภัยแน่นอน 100% นะฮะ โอเค ครับบันไดครับขึ้นต่อครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกอย่างปกตินะครับโอ้โหบรรยากาศตอนนี้ อยู่ช่วงปกตินะฮะ โอ้โหไม่มีอะไรออกมากดดันเราเลยนะตอนนี้ดีมากนะฮะสำหรับตอนนี้ ผมก็เริ่มต้องเปิดไฟแล้วล่ะครับ ไม่ค่อยดียังไงไม่รู้นะฮะ ตรงนี้มาแล้วนะ ต้องกลับตอนนี้ กลับโอ้โหกลับยาวเลยนะ เอ้า ห้องไหนวะเนี่ย โอเคบล็อกกลับครับกลับ ไปไม่ได้ โอเค ลงบันไดครับ อย่าโผล่มานะอย่านะ อย่านะ อย่านะมึง อย่านะมึงอย่านะมึง อย่านะครับอย่านะครับไม่ดีนะครับ อย่าโผล่มานะครับ จังหวะนี้กูตั้งตัวทันนะฮะ กูเต็มใจไปแล้วครับ โผล่มากูยิงเท่านั้นครับโอ้โหยิงกันที่คลองโลกนะฮะ เดี๋ยวมีอะไรให้กูเก็บอีกไหมเนี่ย ไม่มีเลยครับโอ้โห เฮ้ยไส้เดือนไส้เดือนไส้กรอก เจอไส้กรอกนะฮะ อย่าหานะครับ ทางไหนวะเนี่ย ลองลงไปทางนี้ก่อนครับ ดูดิว่าใช่หรือเปล่าเช็คก่อนลองเช็คก่อน ทางนี้เหมือนกับว่าที่เรากระโดดลงมาใช่ไหม ทางนี้โอเคครับทางนี้น่าจะตันน่าจะไปไม่ได้แล้วครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูอีกทางหนึ่งดีกว่านะฮะ ค่อยๆไปครับ โอเค ทางนี้ฮะ ตันเฮ้ย กลับไงวะ แม่งชิบหายละ มาทางนี้เจอไส้กรอกนะฮะโอเคมาทางนี้ เฮ้ยมันตันอะไปไม่ได้อะ ชิบหายละ ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้วครับไปไงวะเนี่ย มึนทางแล้วครับเนี่ยโอ้โห โหไม่ได้แล้วครับเนี่ย ไปไงวะ กรรม จะกูจะมาเพื่อ ชิบหายแล้ว เอาแล้วมึงมึนทางแล้ว มึนทางแล้วมึง โอ้โหทางไหนวะครับเนี่ย ช่วยบอกเอิร์ธหน่อยนะฮะ โอ้มึนอะ ทางไหนอะ โหแม่งไม่ได้แล้วครับเนี่ย มึนจัดเลยครับ มันไปทางไหนเหลา โอ้ย ไม่ทางนี้กลับ โอ้โหแม่ง ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่มึนที่สุดแล้วครับในชีวิตไม่เคยเล่นเกมอะไรมึนขนาดนี้มาก่อนเลย มึนครับมึนตีมึนอย่างเดียว กลับทางไหน ช่วยวานบอกนะฮะ ทางที่ว่า ไงผมก็ต้องกลับไปที่ถนนเส้นนั้นอะไอ้ที่ว่า มีตัวที่เป็นหนวดหนวดอะแต่ผมกลับไม่ได้อะทางไหนวะเนี่ย แม่ง ผมใช้เวลาอยู่ตรงนี้นานมากแล้วครับ ขึ้นครับ ขึ้นนะ ที่เดิมครับ ขึ้นอย่างเดิมทุกอย่าง จะกลับไปหามันยังไงอะ กลับไม่ได้แล้วอะ ขึ้นมาบนนี้ โหเนี่ย มันเป็นทางนี้แล้วครับ โอ้โหมันไม่ได้มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่ทางที่ถูกอะครับ ไปไงวะ โหแม่ง มึนแล้วครับเนี่ย โอ้โห โอเคครับแม่งหลังจากที่เดินแม่งหามาตั้งหาเป็นนาทีเป็นเกือบชั่วโมงแล้วครับเนี่ยผมก็เจอตรงนี้นะฮะถ้าได้เราใส่กล่องฟิวนะฮะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมจะย้อนไปให้ดูนะฮะว่าไปทางไหนนะฮะทางนี้นะฮะนี่ครับวิ่งขึ้นมาครับ นี่ครับทางนี้นะผมมันจะประตูมันจะเปิดออกนะครับเนี่ย นี่มันจุดตรงนี้ที่ว่ามันคุณเคย save นะฮะนี่จุด save ก็ได้หายไปแล้วนะฮะ เนี่ยเข้าประตูนี้นะฮะเนี่ยประตูนี้มันจะเปิดอยู่เนี่ย Southern Avenues เนี่ยฮะตรงนี้ครับเข้าไปเลยครับ โอเคครับ แหมแม่งเสียเวลาตั้งนานโอเคครับโทษทีนะ แม่งใครจะไปรู้เหรอครับเนี่ย โอเคครับมันต้องการฟิวโอเคครับใส่ครับ โอเคครับเปิดครับ เข้าไปแล้วนะ โอ้โหแม่ง หาตั้งนานนะฮะ พอกูจะเจอนะครับเนี่ยแม่งรอบเป็นชั่วโมงเลย อะไรวะเนี่ย this square to ให้กูทำทางเก่าแล้วใช่ไหมเฮ้ยเด็ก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 ดอกเด็กดอกเด็กดอกสองตัวไม่หวั่น ไม่เคยหวั่นไม่เคยหวั่นอยู่แล้วไม่เคยหวั่นครับไม่เคยหวั่นเป็นกระสุนประหยัดกระสุนประหยัดกระสุนไม่เคยพลาดพลาดทุกดอกไม่เคยพลาดไม่เคยพลาด แหมเป็นไงครับ เป็นไงครับแหมประหยัดกระสุนโด ขนาดไหนแล้วครับใช่ไหมครับโถเอ้ย เดี๋ยวทางนี้ไปเดี๋ยวทางไหนวะเนี่ยทางนี้ก่อนครับทางนี้ก่อน broken แม่งก็รู้อยู่แล้วมัน broken นะฮะช็อตสักขนาดนั้นแม่งไปได้ก็โอเคไม่รู้ว่าไงนะครับทางนี้โอเคครับ เฮ้ย แม่งเสียงประตูซะแม่ง เสียงเปิดมึงนะ จุด save เยี่ยม โอ้โห โอเคโอเค แม่ง ฝากกูจะหาเจอนะฮะเนี่ย ต่อครับต่อครับ ทางไหนวะ ตัน เสียงเหมือนมีตัวอะไร เดี๋ยวสำรวจสองเสียงครับมีตัวอะไรหรือเปล่า ล็อกครับล็อก ไปไงวะ กระโดดข้ามโอเคครับต้องกระโดดข้ามครับเดี๋ยว กูเตรียม sniper ก่อนรู้สึกไม่ค่อยดี อ๋อนี่บันไดเลื่อนโอเคครับ เฮ้ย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  ความรู้สึกมันมีอะไรไม่รู้อะ ตัวอะไรวะ โอ้โหชัดครับไอตัวหนวด ชัดเลย เห็นปะเนี่ยเห็นนะ เห็นนะครับเห็นนะครับโอ้โหแม่งไม่เห็นก็บ้าแล้วครับเนี่ย โอ้โห เจอรถไฟครับเจอรถไฟ โอเคนะเราอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อ เนี่ยเราเนี่ยก็ดูสถานีรถไฟแล้วครับตอนนี้ เมื่อกี้เจอตัวหนวดด้วยนะฮะไอ้หนวดหนวดยาวบานเบยนะฮะ โอเคแล้วนี่เราเจอรถไฟนะ ไม่รู้ทำอะไรไม่รู้เดี๋ยวขึ้นมาขึ้นได้ครับขึ้นมาได้เลื่อน โอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมาอย่าพึ่งมา ไอ้ห่า ตายคาบันไดเลยนะมึง ไม่ให้กูตั้งตัวเลยอ่ะไม่กูไม่ตั้งตัวเลยให้กูตั้งตัวก็ได้ โอเคล็อกรู้เรื่อง โอเคกูต้องมาทางนี้ เดี๋ยวดูทางนี้ก่อนครับมีของ ไม่มีขอบคุณมาก ไปครับ เฮ้ยเข้าได้ เข้าได้ อย่าเพิ่งเข้า อย่าเพิ่งเข้า ดูตรงนี้ก่อนมีของเปล่า โอเคบล็อกไม่มีอะไร เข้าต่อ ไม่ต้องใส่ใจนะผมต้องเช็คว่า ทุกอย่างมันโอ้ยไอ้เหี้ยยิงยิงยิงตายตายตาย ไอ้ตัวนี้กูจำได้มึงแม่ง มึงมีอะไรพิเศษนะฮะกูจำได้ แมกกาซีนเทียพูนทูไนท์โอเค กูเจอไอ้จูออนนี่กูจำได้เลยแม่นเลยครับ นะฮะ รู้ว่ามึงเป็นยังไงอะนะฮะ เกมฉีดยาเยี่ยม ออกครับออกทางนี้ครับ ทางนี้น่าจะ นี่น่าจะไปไม่ได้นะโอเค ไม่มีพลังงานนะฮะ เฮ้ยมีอะไรเปล่า เฮ้ยแมกกาซีนเทียพูนทูไนท์อีกแล้ว สองลูกเฮ้ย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 โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยเด้โอ้ย เหี้ยตกใจยุบหาย โอ้ยแม่ง อิสลัดผัก ไม่ให้กูตั้งตัวนะมึงผมเมื่อกี้ผม แม่งกระเด็นแทบออกจากคอม เดี๋ยวอะไรวะเนี่ยอันนี้คันโยกให้โยกได้นี่คันโยกโอเค โยกแม่งหมด โยกครับ โยกโยก หนึ่งที่แล้วครับอีกที่หนึ่ง โยกกูโยก โยกแล้วกูโยกใหญ่เลย มากูโยกเสร็จแล้วมึง เดี๋ยวออกไปกูว่ากูต้องเจอแน่เลยวะ เฮียอย่ามานะมึง เตรียมใจไว้แล้ว มามึงมา ตัวนี้ครับเปิดได้ครับเปิดได้กูเปิดใหญ่เลยครับตัวนี้ ไปครับไปครับ ไปครับ ไปครับ ไปครับไปครับ อ้าว อ้าวเฮียปิด อัตโนมัติเบย โห กูต้องไปกดใหม่ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวกูต้องมากดใหม่ อ้าวเฮ้ย อ้าว อ้าว อ๋อเฮียกูต้องออก อ๋อต้องออกทางให้ได้หรือเปล่า กับเขาล็อกไว้อะไรแบบนี้ปะ เดี๋ยวเราวิ่งไปก่อนวิ่งครับ ทางนี้ไม่ใช่ครับ แต่มองดูเร็วทางไหน ทางไหนวะ เดี๋ยวทางนี้ไม่น่าใช่นะทางนี้น่าจะเป็นทางกลับหรือเปล่าวะ ลองไปดูดิ เฮ้ย ไม่ทันอีกแล้ว ทางมันมีบันไดอะครับ อ๋อทางนี้นี่เอง อ๋อต้องเดินเลาะมาทางนี้มันเข้านี่ฮะ โหต้องรีบมานะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจำทางก่อนนะฮะเดี๋ยวโอเคทางนี้นะฮะโอเค เราจะจำไว้นะฮะ วิ่งครับวิ่ง ทำเวลาหน่อยครับทำเวลาหน่อย นะฮะ วิ่งตรงมาเลยนะฮะโอเคจังหวะนี้ เข้าครับ เข้าทางนี้ เดี๋ยวเราออกประตูนี้ได้ไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัวครับ เอาชิบหายออกไหนวะเนี่ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วครับ <laughs> ทางนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องเป็นเดี๋ยวทางนี้ นี่ทางออกต้องเป็นประตูนี้ฮะ โอเค นี่แหละประตูนี้แหละเปิด ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันครับ วิ่งครับวิ่ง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 ทางนี้ทางนี้เร็ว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  เร็วครับ ไปครับไปครับไปครับเร็วเร็วไอ้เหี้ยช้าช้าว่ะ ไปเร็วสิวะ โอ้แม่งชิบหายไม่ทันแน่เลย โอ้โหแม่งไม่ทันแน่เลยครับเนี่ย แค่ไปอันนี้ก็ผิดทางแล้วอะ โหแม่งไม่น่าทันนะครับเนี่ย ทันนี้แบบโอ้มหัศจรรย์อะ โอ้ไม่น่าทันครับ ถ้าทันนี่จะสวรรค์มากเลยอะ จริง วิ่งครับเสริมแรงครับวิ่งครับเร็วเร็วไอ้เหี้ย จะไม่ทันอยู่แล้วโอ้โหไม่ทัน อีกนิดเดียวเอง โอ้แม่งเสียเวลาชิบหายเอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โหแม่งขอโทษขอโทษขอโทษ เด้ โห มันต้องรีบแล้วครับ จำทางก่อนแป๊บนึง ทางนี้ครับออกมาทางนี้ได้ ออกนี้แล้วเราวิ่งออกมาเลยนะ ทางนี้ ทางนี้ครับปึ๊บตรงไปทางนี้ โอเค ปั๊บ ปั๊บ ออกมานี้ วิ่งครับ วิ่งครับออกทางนี้ครับ วิ่งครับโอเคออก มาปั๊บปึ๊บ ลงครับลง ลงลงลงโอเค วิ่งครับวิ่ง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  สอยเท้าสอยเท้าสอยเท้า ซิมอนสอยเท้าซิมอน เร็ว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 เฮียเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันเร็ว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 เข้าเยี่ยม yes มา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  เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย โทรศัพท์แบตกูจะหมดแม่งโลแบตเตอรี่ไอ้ห่า โอ้ยโอ้โหอย่าพึ่งอย่าพึ่งมึงอย่าพึ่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 งให้กูยิง แม็กหมดแม็กหมด เฮ้ยพระเจ้าช่วยเอ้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 ย ไอ้ห่าแบตเตอรี่แม่งจะหมดอีก มึงจะมาชีวิตมันซวยขนาดนี้วะ โหแม่งล็อก แบตเตอรี่จะหมดครับ เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวโยกได้มันโยกได้ โยกกูโยก กูโยกอีก โยกได้กูโยกหมดแหละตอนเนี้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยังไงครับยังไงครับ ชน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  เละอัพเละ โอ้แม่งชนชนชนตายเลย ตายปะวะ น่าจะตายแล้วนะ ไม่น่าจะรอด โอเคครับ น่าจะกลับแล้วครับเนี่ย เฮ้ย ยังไงครับยังไงให้ดีครับให้ดี ทางไหนวะ เฮ้ย save ก่อน save ก่อน โอเค ดูสิ ไปทางไหนไปทางไหน เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยไอผีเตียงผีเตียงไอผีเตียงไอผีเตียงไอผีเตียง โอ้แม่งกระสุนหมดชิบหายไอเตียงไอเตียงอย่าพึ่งใจเย็นโอ้โหแม่งสองตัว กูสาดไปตรงนี้แหละใกล้ๆไอสัตว์มา ไหนวะ ไหนวะเตียงอยู่ไหนวะ อ๋อนั่นไง นั่นไงล่วงล่วงไหมล่วงไหมไม่ล่วง เอ้ยเอ้ยแม็กหมดชิบหายเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนแม็กเร็ว หลบหลังเสาหลบหลังเสา หลบหลังเสาก่อน ไม่โดนไม่โดนสิมึงไม่โดนสิมึงมา อือ ล่วงล่วงล่วง หนึ่งก็ล่วงนะฮะโอเคครับ เฮ้ย ประตูนี้เข้าได้เยี่ยม โอ้ย แย่แย่แย่ แย่ครับเฮ้ยจุด save โอเคครับเฮ้ยแม่งมีผู้เดี๋ยวโทรศัพท์ไปปลดจังวะ รู้เรื่องครับรู้เรื่องรู้เรื่องครับรู้เรื่องเลยนะฮะโอเค ครับมีผมเจออะไรไม่รู้แดงๆ2อันนะครับเดี๋ยว เราพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ งั้นก็ต้องมาต่อกัน part หน้านะครับเป็น part ที่10หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะน่าจะเป็น part ที่10นะฮะโอเค save ครับโอ้โหแม่งฝ่าหาทางเจอ นะฮะไงผมก็ต้องเล่นให้จบจริงๆนะเนี่ยผมต้องทุ่มเทครับกับโปรเจกต์นี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณผู้คนที่รับชมด้วยนะฮะ บ๊ายบายครับฝันดีครับจุ๊บๆบ๊ายบาย